สวัสดีค่ะ นางสาวนงนภัสศรีน้ำทาค่ะ ชื่อเล่นนานาค่ะ จบจากโรงเรียนเตรียมบัณฑิตค่ะ มาจากสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงได้มาเรียนที่ SBAC คะ
ก็มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ หนูก็ถามว่าไปเรียนแบบสาขาอะไร เราก็ถามว่ามีสาขาอะไรบ้าง อยากลองไปหาค้นหาไปดูว่ามีแบบอะไรที่เข้ากับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยประกวดอะไรมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ นี่คือเวทีประกวดแรกเลยค่ะ
พี่อยากถามว่าอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจในการประกวดเฟรชชี่คะ
ตอนแรกตอนเด็กๆหนูเป็นคนที่โดนบูลลี่มาก่อน แล้วก็แบบพัฒนาตัวเองลองมาสมัครเฟชชี่ดูค่ะ แบบปรับบุคลิกภาพให้มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม คิดว่าเราจะเข้าไปถึงรอบไหนคะในการประกวดในครั้งนี้
ก็อยากให้เข้าไปในรอบลึกๆค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงคนทางบ้านที่คอยเชียร์เราอยู่ไหมคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คอยเชียร์คอย support หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ